พี่ใหม่พี่ใหม่ปรึกษาหน่อยสิ พี่ใหม่พี่ใหม่ถ้าเป็นแบบนี้จะเลือกทางไหนดี พี่ใหม่พี่ใหม่เอายังไงดี มาค่ะ เอา podcast นี้ไปฟัง podcast แนะแนวนะน้อง สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี แรกของซีรีส์แนะแนวนะน้อง วันนี้นะคะก็ใหม่จะมา เริ่มซีรีส์นะคะด้วยการ เล่าเรื่องของตัวเองในวัยมัธยมละกัน คืออยากจะมาเล่าประสบการณ์การเป็นเด็กสับสนของตัวเองให้กับน้องๆทุกคนได้ฟังว่า น้องๆไม่ใช่คนเดียวในโลกนะคะที่สับสนนะคะ เอ่อใหม่นี่แหละเป็นหนึ่งในเด็กสับสนโอลหม่านคนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการสับสนในความชอบในสายเรียน การเลือกคณะเรียนอะไรใดๆอ่ะคือเราสับสนมาหมดแล้วทุกอย่าง แต่ว่าเอ่อ อี พี นี้นะคะก็คือจะเป็นการโฟกัส เอ่อตอนที่เรียนมัธยมก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า เราเริ่ม สับสนหนักๆเนี่ยตอนมัธยมนี่แหละ ขอเริ่มด้วยการออกตัวก่อนนะคะว่าใหม่ไม่ได้เป็นเด็กเรียนมาตั้งแต่เด็กนะคะคือเป็นเด็กที่ ปกติมากธรรมดามากนะคะเคยมั่วข้อสอบเคยลืมวันสอบด้วยอันนี้อายมากเลยคือตอนปหนึ่งอ่ะเป็นเป็นเด็กที่ไม่รู้ยังไม่ค่อยรู้ว่าการสอบคืออะไรนะคะก็ก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเขาสอบกันวันนี้อ่ะเออเล่าไปก็อายเหมือนกันนะ เอ่อแต่พอเราโตขึ้นนะคะแบบปสองปสามแล้วก็เข้ามาเรียนกรุงเทพที่ที่เอ่อ เอ่อโรงเรียนในกรุงเทพอะค่ะ ตอนปสามเนี่ยเราก็พอโตขึ้นเราก็รู้แล้วว่าอ๋อเรียนมันต้องสอบนะมันต้องตั้งใจนะอะไรแบบเนี้ยก็เลย เริ่มตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนโอเคขึ้นนะคะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้กลายเป็นเด็กเรียนจริงจังนะก็คือ ตอนขึ้นม.ต้นนะคะใหม่สอบเข้าเอ่อ English Program นะคะของโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งนะคะซึ่งแรกๆก็ช็อกในความยากของเนื้อหาม.ต้นนะเนื้อหาที่ต้องเรียนตอนม.หนึ่งอะค่ะคือ เรามาจากโรงเรียนที่ เอ่ออาจจะไม่ได้วิชาการจ๋าหรือว่าเป็นโรงเรียนที่กวดเด็กให้สอบเข้าอะไรแบบนั้นมั้งแต่เรา happy มากเลยนะวัยเด็กตอนประถมที่เรียนโรงเรียนเอกชนตอนประถมอะ happy มากเพราะว่า เราได้ทำกิจกรรมหลากหลายมากคือเป็นเด็กกิจกรรมอะค่ะเรียนก็เรียนนะแต่ว่าแบบทำทำกิจกรรมเยอะมาก เอ่อพอเข้ามา ช็อกในความยากของมหนึ่งอะเกรดมันก็เลยแย่ทุกคนก็คือหมายได้เลขแบบเกรดสองอย่างเงี้ยเออแบบช็อกมากนะคะ ครั้งแรกเลยได้เลขเกรดสองคือแบบ โอ้ my god เอ่อ ก็ด้วยความแบบเข้มข้นของของเนื้อหามัธยมด้วยแหละเออก็อันนี้ก็เข้าใจเราก็เลยต้องแบบทำการบ้านเยอะมากก็คือแบบไปไปต้องไปเรียนพิเศษนะคะไปเรียนเสริมพิเศษในจุดที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็ต้องแบบ ปรับตัวนะคะมีกระบวนการการปรับตัวให้ชินกับ ความความยากแล้วก็ ภาษาอังกฤษด้วยอะเพราะว่า textbook มันเป็นภาษาอังกฤษคำศัพท์ที่เขาใช้สอนนะคะที่คุณครูเขาใช้สอนก็เป็นภาษาอังกฤษ เพราะเราเข้า English Program เนาะมันก็คือต้องเรียน เนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ ก็ เนี่ยแหละก็พอเราต้องปรับตัวเราพยายามเราใช้ความพยายามในการปรับตัว เรียนเสริมพิเศษนะคะเกรดมันก็เลยโอเคขึ้นนะคะพอขึ้นมสองมสามก็ ก็ถือว่าแบบเออเราเราเริ่มจะรับมือได้แล้วก็ กลายเป็นเด็กตั้งใจเรียนไปเลยอะตั้งแต่แบบมหนึ่งขึ้นมาแบบจนจบมัธยมต้นอะคือเป็นเด็กตั้งใจเรียนไปเลยนะคะอืม เกรดมันก็เลยแบบออกมาค่อนข้างโอเคทุกวิชา ซึ่ง อันเนี้ยใหม่ก็คิดว่ามันเป็นเพนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวค่อยเล่านะคะในตอนต่อๆไปเนาะว่า เรื่องของเด็กที่เรียนได้เกรดโอเคทุกวิชาจนไม่รู้ว่าชอบอะไรที่สุดเนี่ยมันก็แอบเป็น ปัญหาเหมือนกันอ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเมาส์ทีหลังเนาะ แต่พอถึงตอนเลือกสายอะค่ะอันนี้คือเราอาจจะไม่เคยบอกใครนะคะแต่ว่าตอนนั้นอะ เราสงสัยในตัวเองมากเลยนะแล้วก็สับสนมากด้วย ทุกคนน่ะจะบอกว่าเออเป็นเด็กเรียนโอเคเรียนใช้ได้เรียนได้ในทุกวิชาก็เลือกเรียนสายวิทย์สิ เพราะว่า สายวิทย์อะสมมติถ้าเรียนสายวิทย์อะค่ะ เวลาสอบเข้ามหาลัยอะเออมันจะเลือกเรียนได้หลายคณะนะมันจะเลือกสอบได้หลายคณะนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นอะใหม่ก็เป็นคนไม่ได้ต่อต้านสายวิทย์นะคะเพราะว่า เราสนุกกับวิชาเลข แล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์มากในในตอนมต้นนะคะก็รู้สึกว่าเออเออถ้าแบบเรียนถ้าให้เรียนก็เรียนได้นะอะไรแบบนั้น แล้วก็อีกแต่ว่าอีกด้านนึงอะในใจเราตอนนั้นอะ เราอยากเรียนวิชาที่เด็กศิลป์ได้เรียนด้วย แบบเราอยากเรียนภาษาด้วยอะภาษาอื่นอะไรเงี้ยอยากอยากลองเรียนดูอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราเลือกสายวิทย์ไปอะเราก็จะไม่ได้เรียนสิ่งพวกนั้นนึกออกไหม ยกเว้นที่ยกเว้นเราจะไปเรียนข้างนอกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แต่ด้วยความ เนี่ยความคำแนะนำของคนรอบข้างนะคะแล้วก็ความไม่ชัดเจนของเราด้วยแหละ เราก็เลยตัดสินใจที่ว่าเออถ้าขึ้นม สี่อ่ะเราจะเรียนสายวิทย์ นะคะแล้วก็ มีเรื่องขอเล่ามีเรื่องขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง คือ พอพอเราปักไว้แล้วแหละว่าเราอ่ะจะเข้าสายวิทย์แล้วตอนที่ตอนมสามเนาะช่วงมสามเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เด็กทุกคนอ่ะเขาเตรียมตัวในการจะสอบเข้าโรงเรียนมปลายที่อื่นนะคะในในถ้าคนที่เขาไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะ เรียนโรงเรียนเดิมเนาะเขาก็เขาก็จะไปสอบโรงเรียนที่เขาอยากเข้านะคะ ก็ใหม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะก็ ก็โอเคทุกคนสอบลองเราก็ลองไปสอบดู ก็ตอนนั้นก็จะมีอยู่ประมาณสอง สองโรงเรียนดังๆนะคะ ก็คืออันนึงก็คือย่านศาลายาเนาะ โรงเรียนวิทย์ชื่อดัง แล้วก็ โรงเรียน ชื่อดังอีกแห่งหนึ่งก็คืออยู่ย่านปทุมวัน ก็หมายก็ปักไปแล้วแหละว่าโอเคเราจะไปสอบ เข้าสายวิทย์นะคะ ตอนที่ไปสอบเข้าโรงเรียนที่ปทุมวันเนี่ย หมายก็ตั้งใจ ไปติวแล้วก็อ่านหนังสือสอบอย่างหนัก คือตอนนั้นอาจจะเป็น peer pressure ด้วยแหละ เพราะว่าทุกคนน่ะไปสอบหมด แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นค่านิยมของสังคมด้วยแหละว่าเออ การสอบติดคือเด็กเก่งอะตอนนั้นอะเชื่ออย่างนั้น ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออเราต้องสอบติดอะ คือเหมือนเหมือนเราก็มีแบบเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ว่าเราต้องสอบให้ติดนะอืม แต่เอาจริงปะคือตอนไปติวเอ่อ ไปเรียนพิเศษอะค่ะไปติวอะ วิชาที่ชอบเรียนอะแล้วก็ตั้งใจเรียนมากอะ ไม่ใช่วิชาหลักของสายที่จะไปสอบเลย คือเราอะชอบเรียนพวกสังคมเรียนพวกภาษาอังกฤษเรียนภาษาไทยอะนึกออกปะแต่คือมันไม่ได้ไงคือเราจะสอบสายวิทย์มันก็คือต้อง ได้ เลขแล้วก็วิทย์ด้วยอะนึกออกปะคือเราจะต้องแบบเหมือนขยันในในวิชาสองวิชานั้นด้วย อืม แต่ขอพูดเลยนะคะว่าเป็นคนเป็นคนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์นะ แต่ก็ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมต้องทำโจทย์เลขที่ยากขนาดนั้นด้วย เป็นคนที่ชอบเรียนเท่าที่ เท่าที่ต้องเรียนอะแล้วก็เท่าที่สนใจอะค่ะก็ไม่รู้เป็นคนแปลกไหมนะแต่ก็ไม่ได้เป็นคนเกลียดเลขเป็นคนที่คิดเลขได้แล้วก็โอเคกับมันด้วยอะสนุกดี แต่พอเจอโจทย์ที่แบบยากอะเราทำไม่ได้โดยเฉพาะแบบโจทย์สอบแข่งโจทย์โอลิมปิกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ท้อ <laughs> คือไม่อยากทำแล้วมันหมด passion นะคะอืมก็ไม่รู้อันนี้แปลกไหมแต่ว่า บอกให้รู้จักกันแล้วกันว่าเออตัวเองมันเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ไม่โอเคกับเลขกับวิทย์นะเราชอบเราเราว่ามันสนุกอืมแต่ก็ ชอบเรียนที่แบบ ที่ต้องเรียนนะคะคือ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบ go extra อะไรขนาดนั้น ในในวิชาพวกเนี้ย สุดท้ายก็คือสอบไม่ติดนะคะทั้งสองโรงเรียนเลยนะคะก็คือ เรียนสายวิทย์โรงเรียนเดิมนั่นแหละ แต่ตรงๆนะคะ ไม่ได้เก่งวิทย์เลยพอพอพอ พอเรียนม.ปลายจริงๆแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งวิทย์นะคะแฟนคลับวงเล็บแฟนคลับทิปนะคะแฟนคลับทิปไม่รู้พ่อแม่ก็อาจจะไม่รู้ในตอนนั้นนะคะแต่เพื่อนทุกคนรู้แน่นอนนะคะว่า เรา กับวิทย์เนี่ย เป็นแบบไหนความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ คือวิทย์ที่เราชอบอะค่ะมันเป็นวิทย์ที่ได้ออกไปทำการทดลองนะคะ ออกไปหาคำตอบคือตอนประถมมันคือสิ่งนั้นไงตอนประถมคือ คือได้ทำการทดลองเนาะได้แบบ แบบเรียนสนุกอะวิทย์คือสิ่งสนุกสำหรับเรามากเลยนะตอนเด็ก มอต้นก็คือไม่ได้มีการทดลองขนาดนั้น แล้วมันก็เนื้อหามันอาจจะไม่ได้ยากเท่ามอปลายด้วยแหละ เราก็เลยแบบเออยัง enjoy ยังเรียนได้อย่างเงี้ย แต่พอมอปลายอะ เราต้องใช้ความพยายามในการเรียนมาก แบบขอลากเสียงแบบกอไก่ล้านตัว แบบเรา try very hard เลยอะคือแบบกว่าจะผ่านแต่ละตัวนะคะ คือต้องเรียนเลขหลักเลขเสริมฟิสิกส์ แล้วก็เคมี คือเราไม่ถูกกับเคมีเลยทุกคน เราเรียนพิเศษแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจนะคะ เป็นวิชาที่เราแทบกรีดเลือดเรียนตลอดสามปี มีวิชาเดียวที่เราโอเคก็คือวิชาชีวะ เอ่อ เพราะว่ามันใช้ความจำด้วยแหละ แล้วก็มันสนุกดี มันมีรูปให้ดูเยอะ textbook มันสวย คือเราก็แบบโอเค เหมือนเหมือนเรียนเข้าใจสุดแล้วกัน นอกนั้นเรา enjoy หมดเลยนะ วิชาอื่นๆที่ไม่ใช่วิชาหลักสายวิทย์อะโอเคมากสนุก สังคมภาษาไทย ภาษาอังกฤษ อะไรอะ อื่นๆอะเออเราเราเราชอบเรียนวิชาอื่นหมดเลย ยกเว้นวิชาหลักสายวิทย์ เออ ถามว่าเรา suffer ในการเรียนสายวิทย์ แต่ทำไมเราไม่ย้ายสาย คำตอบจริงๆเลยนะ ติดเพื่อน <laughs> อย่างที่เคยบอกว่าเพื่อนสนิทอยู่สายวิทย์หมดเลย แล้วก็ เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งอะตอนนั้นคือ ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง รู้สึกว่า เออ ถ้าเราพยายามเรียนไปก็คงได้แหละ เหมือนอารมณ์ว่าความพยายามไม่ทำร้ายคนที่ตั้งใจ แต่สะบักสะบอมมากตอนนั้นอะยอมรับว่าแบบ สะบักสะบอมแบบโอ๊ยแบบเหมือนไปรบในสงครามยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะ แล้วเด็กสายวิทย์อะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ เป็นเด็กเรียน เป็นเด็กที่มีความตั้งใจในการเรียน แล้วก็ในห้องใหม่อะ เป็นห้อง เป็นห้องแรกของของสายวิทย์อะค่ะ ก็คือจะมีแต่เด็กเรียนเก่งอะ คือสังคมมันเลยบีบให้เราต้องตั้งใจมาก เพราะว่าทุกคนตั้งใจ ทุกคนเรียนเก่งหมดเลย แต่ลึกๆอะค่ะ ใหม่รู้สึกว่าใหม่เป็นคนนอกคอกหน่อยๆนะ เออ แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยคือการเรียนพิเศษค่ะ ก็คือเป็นการเรียนแบบเรียนวิชาการอะเนาะ เลข คณิต อังกฤษ สังคมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อกวดเข้ามหาลัยนะคะ เพื่อแบบเหมือนเหมือน เพิ่มเกรด แล้วก็กวดเข้ามหาลัยด้วย ก็ที่ฮิตๆกันก็คือตึกอันโด่งดังย่านพญาไทอะค่ะ ก็ปิดเทอมก็คือวนๆกันอยู่ตรงนั้นอะเนาะ แต่ใหม่อะไม่มีความรู้สึกว่าใหม่อยากเรียนวิชาวิทย์ใดๆนอกเวลาเรียนปกติเลยแบบ เหมือน เหมือนเรารู้สึกว่า เราต้องเรียนสิ่งนี้ในในวิชาเรียนปกติแล้วแบบจันทร์ถึงศุกร์แล้ว แล้วทำไมเราถึงต้องมาเรียน นอกเวลาเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ตอนนั้นเหมือนเรียนตามเพื่อนนะคะ โรงเรียนตามเพื่อน เพราะว่า เรารู้สึกลึกๆว่าเราก็กลัวว่าถ้าเราไม่เรียนนะคะ เราก็จะไม่เข้าใจเนื้อหาตามเพื่อนไม่ทัน แล้วก็สุดท้ายมันก็แบบเหมือนทำข้อสอบไม่ได้ สอบเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเรียนตามเพื่อนไปเพื่อนเรียนอะไรแล้วก็โอเคลง ตอนตอนม สี่ม ห้าค่ะเราก็เรียนพิเศษแบบปกติเลยก็คือเรียนวิชาการต่างๆซึ่งอันเนี้ยจะหาโอกาสในการพูดต่อๆไปนะคะเรื่องการเรียนพิเศษก็มีอะไรให้พูดเยอะอยู่เหมือนกันอืม พอเราตั้งใจมากๆอะค่ะ เหมือนกับมันมีอาการ burnout คือตอนนั้นอะไม่รู้มันคือ burnout นะไม่รู้มันเรียกว่า burnout เพราะว่ามันสิบปีที่แล้วอะมันมันไม่รู้จักอะว่าคืออะไร แต่คือชีวิตม.ปลายเราอะไม่มีงานอดิเรกเลยทุกคน ถ้าไม่นับการเต้น cover ที่ต้องเอาไปแสดงในค่ายภาษาอังกฤษอะนะซึ่งอันนั้นเป็นกิจกรรมโรงเรียนเราก็ไม่ถือว่าเป็นงานอดิเรกเท่าไหร่ แต่ว่าเราค้นพบว่าเวลาเรียนเอ้ยเวลาเราอะหมดไปกับการเรียน การเอาตัวรอดจากการสอบ อะไรเงี้ยคือคือมันเหมือนพลังงาน energy ทั้งหมดอะเราต้องทุ่มให้กับการเรียนมากๆอะค่ะมันก็เลยเกิดความแบบเบื่อหน่ายเนาะพอเบื่อมากๆแล้วก็มีความคิดว่าเราอยากทำสิ่งอื่น เราอยากเรียนวิชาอื่นๆที่โรงเรียนไม่มีสอนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาจริงเอาจริงอันนี้ก็ทำอีกหนึ่ง อี พี ได้เลยเนาะเออก็ก็เดี๋ยวค่อยเมาส์เมาส์ในตอนต่อไปนะเรื่องนี้ เราอยากเรียนหลายๆอย่างที่โรงเรียนไม่มีให้เราเรียนอะค่ะเพราะว่าเราอะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากหาตัวเองเพิ่มเราอยากเริ่มเราเริ่มอยากรู้ว่าเราอะเก่งอะไรเราชอบอะไรกันแน่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ enjoy ในการเรียนเนื้อหาที่โรงเรียนเท่าไหร่ คือคือเหมือนเราอะทุ่มทุ่มทุ่มแรงไปกับการที่เราจะเรียนยังไงให้เข้าใจเพื่อที่จะเอาไปสอบให้ผ่านอย่างเงี้ยอืม เราเลยขอพ่อแม่ไปเรียนวาดการ์ตูนคือจำไม่ได้น่าจะประมาณม สี่ มม สี่ปลายปลายม ห้าอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ เออจำจำ exactly ไม่ได้นะแต่ประมาณช่วงประมาณนั้นแหละก็คือเราขอ พ่อแม่ไปเรียนวาดรูปวาดการ์ตูนเพราะว่าชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่น ก็เลยเราก็อยากรู้ว่าเออตัวเองอ่ะจะวาดรูปได้ไหม สุดท้ายก็พบว่ามันมันไม่ได้นะคะเราเป็นคนวาดรูปไม่ได้จริงๆตอนนั้นอ่ะโชคดีมากที่พ่อแม่อนุญาตเขาก็สงสัยแหละว่าจะเรียนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ให้แล้วเขาก็บอกว่าเออขอให้ไม่กระทบการเรียนหลักก็พออะไรทำทำนองนั้นแหละ แม้สุดท้ายเราก็ค้นพบว่าเราวาดรูปไม่สวย <laughs> เราก็วาดรูปไม่ได้เลยนะคะแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้ลองเรียนวาดรูปที่มันไม่มีสอนในโรงเรียนนึกออกปะเออแบบแล้วรู้สึกเออมันเหมือนเราเราได้ลองทำอะไรบางอย่างเพื่อค้นหาตัวเอง นี่ก็เป็นอีกเพนหนึ่งนะคะที่เราเจอในการศึกษาไทยเนาะ คือเราแอบอิจฉาเด็กเด็กที่เรียนหลักสูตรอาจจะเป็นหลักสูตรอินเตอร์อะไรแบบนั้นอะที่ บางหลักสูตรที่ได้ยินมานะคะ เอ่อเขาก็คือจะไม่มีสายเขาเขาจะไม่แยกสายวิทย์สายศิลป์คือเขาจะเลือกเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้คาบเรียนก็คาบเรียนก็ไม่ได้เยอะเท่าเท่าเรานะคะใหม่ไม่แน่ใจในรายละเอียดนะคะว่าแบบลึกๆอะแบบหลักสูตรมันแบ่งเป็นยังไงนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเคยฟังผ่านๆมาแล้วก็ฟังดูแล้วว่า เขาดูอิสระกว่าหลักสูตรไทยมากๆเลยอะคือโชคดีที่เอาจริงโชคดีที่พ่อแม่ใหม่อะไม่ได้ ไม่ได้ห้ามว่าห้ามห้ามไปเรียนห้ามไปทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจาก เอ่อการเรียนที่ที่เราเรียนอะที่คือที่มันที่มันไม่เกี่ยวข้องอะเขาไม่ได้ห้ามอะไรเงี้ยคือโชคดีมาก ก็ถือว่าแบบเออตอนนั้นอะได้ถือว่าได้ไปลองอะไรใหม่ๆเนาะการเรียนวาดรูปอันนั้นอะ โอเคค่ะวันนี้คิดว่า อี พี นี้ยาวมากแล้วนะคะก็จะขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะมีเรื่องต่างๆมาทยอยเล่าให้ฟังอีกแน่นอนนะคะ จริงๆสำหรับตอนนี้ก็แค่อยากจะสื่อสารว่าแบบเออมันโอเคมากๆเลยนะที่จะสับสนนะคะเพราะว่าใหม่เองก็สับสนนะคะน้องๆจากเรื่องที่เล่าไปจะเห็นได้ว่าแบบใหม่ไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งวิชาการโดยกำเนิดอะหรือว่า ไม่ใช่เด็กที่รู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆว่าเออฉันเก่งอันนี้ฉันจะเรียนอันนี้ฉันจะเป็นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าท่ามท่ามกลางความสับสนนะคะมองย้อนกลับไปใหม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่สนุกเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีเพื่อนๆที่เข้าใจนะคอย support เรามีคุณครูที่เออคอย support เรามีพ่อแม่ที่แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจในหลายๆเรื่องที่เราทำนะคะแต่เขาก็พร้อมที่จะ สนับสนุนอืม ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้กับเด็กที่สับสนในตัวเองทุกคนเลยค่ะถ้ามีคำถามนะคะมีความเห็นมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันได้นะคะ ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะหรือว่า inbox มาที่เพจเอ่อ Mailey Grocery ได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง ช่อง description ข้างล่างนะคะก็เข้าไปเยี่ยมเยียนกันที่เพจได้เนาะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้นนะคะก็รอติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ